นะครับ วันนี้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งครับกินตับก่อนนะครับ
จ้า ของตัวเองอันนี้สองไม้ เอามีอะไรเพิ่มอีกไหม เอาข้าว ห่อหนึ่ง ได้เจ้าไหม ข้าวผักขึ้นให้แล้วค่ะ เบื่อจังเลยเก็บตังค์อย่างเงี้ยนะ วันหลังทำให้มันเรียบร้อยเลยนะก่อนจะส่งมอบ ก็นั่งขี้อยู่ โอ้ <laughs> พอละขี้ว่าเนี่ยแบบนั้น อ่ะแล้วเป็นอะไรคือว่าอย่างสั่น
ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ ทำไมไม่วางให้น้องดูดีๆเขาจะได้ถามว่าร้านไหนเนี่ยนะ ว่าไปบุระเก้าอี้ก็มีวาง
เราจะไม่เช เราตั้งมันเด้
นี่ไงกล่องนี่
เราเปรียบมุดสูงมุดสูง
อันนี้ค่าข้าว เบิดแล้วถ้าได้ได้ไง
เหลือค่าอย่างอื่นไหม
ค่าโตพนักงาน แล้วก็ ใส่หนีใส่สินก็เลย ใช้นี่นี่รีบไหม หมายเลขอะไรจ๊ะ อ้าวค่าตัวพอครบทุกคนค่าตัวครบค่าข้าวครบ
เหรอ
ค่าใช้หนี้ถึง อ่าครับ สารพัดค่าเลยเนี่ย แมวน่าจะซื้อซื้อยังอย่างในปูยังแต่ ซื้อซื้อซื้อเย็น
ไม่เขียนไป ก็ลืมแบบ
บ่ลืม ก็ซื้อโอ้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  ทำอะไรกัน อ้าว ค่าใช้หนี้มี เอาพ่อ คือบ่เบิ่ง โอ้ยผู้หนึ่งก็นับอันนี้แหม
เฮ้ยอืมเฮ้ย
วันนี้ใช้หนี้พี่ปุ๋ยห้าพัน
หกพันไม่เหรอ
ห้าพัน
ใช่ไปหกพันไปหกพัน
เอามาหกพันตอนไหน
หนาว
อันนั้นพันนั้นนะมันเป็นของพ่อพ่อให้น้อง
อะไรเอาหนาวผิงไฟเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเอาผิงไฟหนาว
สอง
เอาไป
สี่อ๋อใช้หนี้สี่พันวันนี้
อะไร นี่ไงเอาเกิดไปหาซื้อข้าวกินไง ไม่ใช่ไปให้ไปซื้อข้าวไม่ให้ไปซื้อเหล้ากิน เออขายเสร็จก็ไปซื้อข้าวกิน ไม่เอาไปซื้อเหล้า
อันนี้เงินซื้อของ จ่ายค่าของ
ไม่ซื้ออะไรเมื่อเช้ามานี่เดินนิ่งเลยตรงเดินตรงแนวเลยไม่เป็นไรเลยพอได้สายมานี่เมาเลยอะไร
แล้วมีใครมาถกเหรียญฉันทำไมเนี่ยเธอเหรอ
เดิน เดินหนีเลย นี่เปิดถุงนึงจ้ะ
แล้วแม่มีกี่ถุง
แม่นจกอยู่คนเดียวแล้วก็ลืมบ่
เหรอ ฉันเฮ็ดไปฉันไม่ค่อยอันนี้เลยฉันแจกแต่เหรียญบาท หนึ่งสองสามผัวฉันไม่ค่อยแจกหรอกเหรียญบาท
ไม่เหรียญบาทหมดเมื่อเช้าเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
ที่เลยจำเป็นต้องเอาเหรียญห้ามาตอน
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เมื่อเช้านี้เดินตัวตรงนิ่งนิ่งเลยนะไม่คุยใครไม่สบตาใครเลยไม่เมาเมื่อเช้ายังไม่เมา เดินนิ่งเลยเลย
ไฟดับนะ
เอาเนี้ยเหรอ
ฝั่งโน้นน่ะ ย่างพริกเหรอ มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาย่างจังเลย เผ็ดไหมเดี๋ยว ไม่เผ็ด อ่ากินผักกินไงว่าเผ็ด
เอา เผ็ดก็สิว่าเผ็ดพู้นตั่ว แต่ว่าผม บ่เผ็ดอยู่แล้ว แต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยกินเผ็ด
พ่อจะส่งมาทำงานอยู่แป๊บนึง หนึ่ง
นับไปนับมานับบ่ถูกแล้ว แล้วก็ด่าพี่คมนั่นล่ะ
โอ้ยก่อนวิ่งอ่ะเห็นไหม วันนี้มีกีฬาเนี่ย
กีฬาที่ไหน
ขอนแก่นอ่ะ
ขอนแก่นไหนอะ
เกมอ่ะ
อ่ะ
คนเข้ามาไม่เยอะนะ
รถไม่รถติดอยู่ ตรงนู้นอ่ะ
ไม่ติดได้ไง อะไรทำไม่เสร็จแบบนี้เหรอ
เออ แล้วเขาแข่งกันตรงไหนอ่ะ
แข่งข้างในไงหลังหลังกีฬา
ไหนล่ะแตงโมไม่ได้กินตอนไหนแตงโม เดี๋ยวเจอเหรียญเลย บอกว่าอย่าไล่สัตว์ เกลียดเกลียดโมโห
ใครบอกพี่ผู้จัดการนะ
เนี่ย มัดเสียงอย่างนี้เพื่ออะไร
ว่า
มันว่างมากเลยนะมันทำอย่างนี้ แย้มหน่อยได้ไหมแกไม่ได้ใจจะขาด เป็นแบบเป็นใจจะขาด
หมูสามข้าวเหนียวหนึ่งจ้า
ข้าวเหนียวห่อละห้าบาทนะจ๊ะ เป็นสามห้า